ป่าไม้สองข้างทาง ใบเริ่มเหลืองแล้วนะ โอ้ยโอ้ยหลุดมือ เพื่อนๆเป็นเพื่อนกันเดินทาง ไม่กล้าเปิดวิทยุเลย กลัวจะไม่ได้ยินเสียง GPS <laughs> แต่จริงๆแล้วถนนเส้นนี้ ก็ไม่คดเคี้ยวเท่าไหร่นะ พอลุ้นอยู่ มีรถเมล์ผ่านด้วยนะ เห็นป้ายเขานะ ชนบทก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เหมือนแถวบ้านป้าที่สุรินทร์แล้ว เราจะผ่านไปเมือง Vad heter det Flisa?
Flisa, ja.
เราจะผ่านไปเมือง Flisa ขาวๆนั่นก็คือฟางนะ ฟางหญ้าฟางเก็บไว้ขาย น่าจะส่งต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ย ประเทศแถบยุโรปนี่แหละ <coughs> อ๋อ ป้ายเมือง Flisa ขึ้นมาแล้วนะ อะเด Flisa
Ja, i Flisa, ja.
อันนี้ก็คือเมือง Flisa นะเพื่อนๆ Flisa เฮ้ยทำไมกล้องไม่ชัดเลยอะ
In 500 meters, enter the roundabout and take the second exit.
เป็นเมืองเล็กๆ โอ้ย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 
In 300 meters, enter the roundabout and take the second exit to Sundemo.
Rett over. Jeg kan se på skiltet der.
เดี๋ยวจะเลี้ยวผิดตรงวงเวียนนี่จะต้องดูดีๆ
Det er Flisa, ja.
Take the second exit.
Second exit ทางออกที่สอง
School zone in 150 meters.
โอ้โห <laughs> ทางออกที่สองของวงเวียนโอ้ยแดงหมดแล้วดูสินะต้นไม้นะ
Proceed 53 kilometers on Sundemo.
ต้องฟังทั้ง GPS ต้องอ่านป้ายเพราะว่าเรามาครั้งแรกเพื่อนๆ
Ja, det er sikkert sykehjem, det.
Sykehjem อ๋อที่นี่ก็มีบ้านพักคนชรานะ <laughs> มีทุกจุดค่ะ มีทุกจุด โอ้ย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 โอเคนะเพื่อนๆ ยาวไปแล้วคลิปเดี๋ยวไม่มีคนดู แค่นี้ก่อนนะ